ครับคุณผู้ชมครับกลับมาคิดเปลี่ยนโลกกันต่อนะครับผมจากสภาพลูกทีมที่ได้รับ
สภาพ
จะเรียกว่าสภาพหรืออะไร
สภาพเลยเหรอ
ก็พอได้อยู่นะ
ทั้งหมดองค์ประกอบรวม
องค์ประกอบของลูกทีมที่ได้รับเนี่ยมั่นใจแค่ไหนว่าตัวเองจะเป็นผู้ชนะ
ผมค่อนข้างมั่นใจเลยแหละ
ทีมของเฟิร์นอะตัวไหนจี๊ด
ตัวไหนจี๊ดเหรอ น่าจะเป็นตัวเฟิร์นนี่แหละจี๊ด เพราะว่าอย่างที่บอกว่าทีมเด็กๆทั้งนั้นเลย แล้วก็งงงิงง
แต่ก็มีน้องผู้หญิงที่อยู่ด้วย ผมว่าอันนั้นก็น่าจะเป็นเด็กกิจกรรมเหมือนกันนะ ดูหน้า
น่ารักน่ารักน่ารักทุกคนเลยน่ารักทุกคนเลย
ก็นี่ถือว่าเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ สองตระกูลนี้มาช่วยกันดีกว่า
ครับ
ไม่อยากเรียกว่าเป็นศึกเลยเนาะ
ใช่
มาช่วยกันฮะเพื่อที่จะทำให้พวกเราเห็นว่า น่าจะมีกระทงดีๆ ออกแบบดีๆ แล้วก็เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมด้วย แต่ว่าจะออกแบบมาหน้าตาเป็นอย่างไร เดี๋ยวไปชมมันต่อนะครับ
กติกาการแข่งขันที่ทั้งสองทีมได้รับก็คือ ประดิษฐ์กระทงที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมากที่สุดจำนวน 3 กระทงสำหรับพ่อแม่ลูก1ครอบครัว โดยเลือกใช้วัสดุที่ทางรายการเตรียมไว้ให้ นอกจากเป็นมิตรแล้ว กระทงนี้ต้องมีการตกแต่งอย่างสวยงาม แสดงเอกลักษณ์ความเป็นไทย และมีการนำเสนอที่น่าสนใจ ซึ่งทั้งหมดต้องทำให้เสร็จภายในเวลา 3 ชั่วโมง
เอาละค่ะกติกานะคะก็ฟังไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ทั้งสองทีมก็พร้อมแล้วอุปกรณ์ก็พร้อมแล้ว ถ้าอย่างนั้นนะคะ จุ๋ยจะให้เวลานะคะ ทั้งสองทีมตามระยะเวลาที่เรากำหนดไว้ตามกติกา ตอนนี้ทั้งสองทีมพร้อมแล้ว เริ่มได้ค่ะ
ดูด้วยว่าทีมผมเนี่ยผมอยู่กับใครดูด้วยครับ อย่าพูดว่าสูงวัยพูดว่าแก่ประสบการณ์ เราไม่ต้องพูดอะไรมากลุย ออกแบบก่อนเลย
แต่ละคนล้วนแล้วแต่เป็นบุคลากรของแผ่นดิน ปูชนียบุคคล
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มือ ไม่ใช่มีดแค่นี้แล้วตัดอันนี้มันจะได้เหรอคะลูก
ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ก็ทีมงานมีมาให้เราแค่นี้เอง
ถึงแม้มีดจะเล่มเล็ก แต่น้องเต้จากทีมสีเขียวก็มีความพยายามที่จะหั่นต้นกล้วยให้ได้ แต่ โอ้แน่นั่นคุณแจ็คมาสอดแนมทีมตรงข้าม แถมยังแกล้งน้องเต้ให้หั่นลำบากขึ้นอีกซะอย่างนั้น
เขาตัดไปแล้วครับ ตัดไปแล้วครับแต่เราไม่ตัด เราเอาอันนี้เขาตัดไปแล้ว เอาทำเป็นอะไรเดี๋ยวรอดู นะครับ
เฮ้ย เอามาเป็นแบบนี้
ฮะ
ที่บอกนี่เอามาเป็นแบบนี้
เอามาทำอะไรครับพี่แจ็ค
ไม่ใช่ ไม่พี่จูนที่อธิบาย
อันนี้เอามาทำอาหารหมูเลยครับพี่ ไอ้ไม่ทำอาหารหมูนะครับ
มันเป็นฐานนี่เป็นฐานกลมๆแบบเนี้ย
ผมรู้แล้วน้องเขาตัดแล้วมันเหลือไงผมก็เลยหยิบมาเอาหยิบมา
พี่แจ็คไม่ได้ตัด
ขำๆ
เผื่อว่ามัน
เฮ้ย แม่ตลก
เอ้าหั่นต้นกล้วยซะเพื่อนร่วมทีมสยองไปตามๆกันเชียวนะคุณแจ็ค
นี่มันต้องมีความ น่ารัก มาแล้วอะไรก็ไม่รู้การงานศิลปะมันเป็นงานที่ต้องลองผิดลองถูกมันไม่ใช่งานที่แบบว่า เลี่ยนลาดแล้วก็ทำได้เลยมันต้องผ่านการ คิดผ่านการอะไรสักอย่าง
ทีมนู้นเขาเอะอะโวยวายส่วนทีมนี้นี่นิ่งเงียบเลยอ่ะ นี่คืออะไรเรา brainstorm อยู่เรากำลังประชุมอะไรกันอยู่ในใจหรือเปล่า เฟิร์นคิดจะทำอะไรอ่ะ
อะไรนะ
ตอนนี้เฟิร์นคิดจะทำอะไร
เช็ดก่อนมันสกปรก เช็ดให้มันเรียบร้อย
คุณแม่ไปอยู่ฝั่งนู้นรู้สึกเราใจเสียไหมเรามาอยู่ฝั่งเนี้ย
ไม่เลยค่ะเพราะทีมเราวัยรุ่นยังไงก็ต้องบอกว่ามีพลังมากกว่าอยู่แล้ว
ผมแม่ตลอด
วัยรุ่นจะรอดูจะรอดูนี่คืออะไรคะนี่คืออะไร นี่คือหงส์เหรอเนี่ย
มันกำลังจะเป็นหงส์ตอนนี้มันเป็นห่านอยู่
ทีมสีเขียวของน้องใบเฟิร์นก็ใช่ย่อยนะครับประดิษฐ์ใบตองเป็นหัวหงส์ซะด้วย
เวลาของเราก็มีได้ไม่มากเท่าไหร่นะคะตอนนี้ทีมพี่เริ่มต้นด้วยอะไรก่อน
ผมเริ่มต้นด้วย การวาดแบบของคุณแม่จูนก่อนต้องคงคอนเซปต์ที่มีกติกาวางไว้ด้วยนะครับผมรักษาสิ่งแวดล้อมแล้วก็มีความเป็นไทยนะครับผมเพราะนั้นแล้วเนี่ยทำกระทงธรรมดาเนี่ยที่แบบลอยได้เนี่ยมันธรรมดาไปต้องมีอะไรที่มันพิเศษกว่านั้นแน่นอน
แต่เขาให้คนไอตรงไอติมมาด้วยนะ
อันนี้เดี๋ยวเรามีไอติมเลี้ยงอันนี้ไม่เกี่ยว
อ๋อไม่เกี่ยว
ไม่อันนี้คือเดี๋ยวเป็นอีกหนึ่งอย่างที่
เริ่มมาแล้วนะเริ่มมาแล้วนะ
นี่ออกแบบไอเดีย
ทีมสีน้ำเงินของคุณแจ็คร่วมมือร่วมใจกันทำกระทงอย่างจริงจังสมกับเป็นทีมของผู้มากประสบการณ์จริงๆเลยครับ
โอ้เป็นไงฮะตอนออกแบบตอนร่างแบบอุปสรรคอะไรบ้างหรือเปล่า
อุปสรรคผมเยอะมากเลยนะ
ยังไง
คือมี3กระทงต่างคนต่างทำแล้วคนละกระทงแต่บางทีคุณพี่ๆเขาเนี่ยแทนที่จะดูกระทงของตัวเองให้แบบดีที่สุดกลับไปมองกระทงของเพื่อนแล้วเฮ้ยอันนั้นขาดไอ้เอาไม่ดีไม่ดี
วิจารณ์คนอื่น
อะไรอย่างเงี้ยต่างคนต่างหยิบออกหยิบเข้าหยิบออกหยิบเข้าอธิวาดแบบแปลนมาคือไม่เหมือนเลย
ของเฟิร์นอ่ะอุปสรรคของเฟิร์นคือมันยากตอนเริ่มต้น
ไม่
รู้จะยังไง
ไม่รู้จะออกแบบ
ทุกคนไม่มีของพี่แจ๊คนี่ยังแบบว่าอ้าวคนนี้แบ่งไปทำนี่คนนี้แบ่งไปทำนี้นี่มันรวมฮิตกันหมดเลย ทุกคนแล้วมันก็แบบว่าพี่เฟิร์นเอาไงดีพี่เฟิร์นเอานี่ไหมพี่เฟิร์นทำนี่ทำหงไหมทำอะไรคือมันรวมทำกันหมดเลยมันไม่ได้แยกกันไปทำอย่างเงี้ยแต่ก็สนุกดีตรงนี้
แต่ผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยเหมือนอยากทำให้แบบ
มันดีอะอยากทำให้ชนะ
ช่วยกันแบบแหมระดมความคิดอะเนาะ
แต่ทีมเฟิร์นนี่ไม่ได้หวังเอาชนะเลยนะทีมเฟิร์นเพราะว่าคือรู้อยู่แล้วว่าทีมคุณแม่พี่แจ็คเนี่ยรู้สึกว่าแบบว่าเก่งอะทำไปมันเป็นงานทำกระทงมันเป็นงานต้องประณีตต้องใช้ฝีมืออะไรอยู่แล้ว
แต่มันก็ไม่แน่เพราะว่าเรายังไม่รู้ครับเรายังไม่ได้ตัดสินกันในสัปดาห์นี้
ใช่
สัปดาห์หน้าครับคุณผู้ชมก็จะเป็นการลอยกระทงด้วยแล้วก็เราจะมาตัดสินในสัปดาห์หน้า
ไม่รู้เลยเนี่ย
เดี๋ยววันนี้ยังไม่
โอ้ใช่อย่างนั้นก็ต้องแบบรอชมกันต่ออีกหนึ่งสัปดาห์เจออีกทีวันพฤหัสหน้าเลย
แน่นอนครับผมสำหรับแฟนรายการคิดเปลี่ยนโลกนะครับใครที่มีเรื่องราวดีๆนะครับสามารถส่งมาแบ่งปันกันได้ที่ Facebook ของเรานะครับและผู้ที่ร่วมสนุกนะครับอาจจะมีโอกาสรับพี่ใบไม้จากโตโยต้าไปด้วยครับ
โอเควันนี้เนี่ย ก็ยังไม่ใช่วันลอยกระทง แต่คุณอาจจะเตรียมวัสดุอุปกรณ์ต่างๆ ได้ ใช่ไหมเราเห็นไปแล้วนี่ว่ามันมีอะไรบ้างที่น่าจะเป็นไอเดียได้เป็นต้นแบบของเราได้นะฮะก็ลองดูไม่แน่นะกระทงของคุณอาจจะเป็นกระทงที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมที่สุดมากกว่า 2 ทีมนี้ก็ได้
ถูกต้อง
ใครจะไปรู้นะฮะ
แล้ววันนี้นะครับเวลาหมดลงแล้วครับกลับมาพบกับคิดเปลี่ยนโลกได้ใหม่ทุกวันพฤหัสบดีเวลา 6:30 นทางทบ5วันนี้ 4 คนลากันไปก่อนพบกันพฤหัสหน้าสวัสดีครับ
ครับ
ของมันน้อยไป อ้าวเด็กงงเด็กงง
เฮ้ยนี่ไง เป็นไง
ผลคะแนนก็คือ ทีมฟัง